การโคจรของดาวที่ส่งอิทธิพลต่อดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภ ในเดือนพฤศจิกายน ภาพรวมก็เป็นไปด้วยดี มีความรักความสุขใจ มีกิจการงานเข้ามามากนะครับ แล้วก็มีภารกิจเพื่อสังคมเพื่อนพี่น้องมากไปด้วยเช่นเดียวกัน ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภก็คือดาวพระศุกร์นะครับ ศุกร์ครองราศีพฤษภเป็นดาวตนุลักษ์ แล้วก็ครองราศีตุลเป็นดาวภพอรินะครับ ในช่วงวันที่1ดาวพระศุกร์ยังอยู่ที่ภพปุตตะเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารความสุขใจความชื่นใจลาภลอยการพนันการเสี่ยงโชค แล้วก็ได้วรโคตด้วย ก็ถือว่าเด่นอยู่พอสมควรมีลาภมีผลมีโชคมีชัยกันนะครับ วันที่2ดาวพระศุกร์จะเข้ามาเป็นเกษตรในภพอริ อริในความหมายนี้จะแปลในความหมายที่ดี ลัคนาราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีประเภทปัสสาวะปัสสุเมื่อดาวพระศุกร์มาอยู่ที่ภพอริก็จะถือว่าได้เกณฑ์ที่ยอดเยี่ยม เกณฑ์ที่ดี จะมั่งมีลาภผล ท่านเรียกว่าอุดมเกณฑ์นะปัสสาวะมีพระเคราะห์ภูมิสุขเกาะพระจันทร์ศูนย์ เรือนดีทวีคูณกรรมกูลอริเขา ก็คือมีดาวอังคารจันทร์ศุกร์พุธเนี่ยร่วมกันอยู่ที่ราศี เรือนอริหรือเรือนกัมมะ ก็ถือว่าจะได้ซึ่งอุดมเกณฑ์ เกณฑ์ที่ดี เกณฑ์ที่ยอดเยี่ยม ก็จะบอกถึงความเป็นผู้ที่มีเครดิตที่ดี การได้เป็นที่ปรึกษา การได้การยอมรับนับถือ แล้วก็มีกิจการงานเข้ามาให้จัดให้ทำมาก แล้วดาวพุธก็จะมาร่วมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นคู่สมพล กับพระศุกร์ส่งเสริมกำลังแก่กันและกัน อาทิตย์นั้นคือบรรดาญาติมิตร เพื่อนพ้อง พี่น้องในครอบครัว บ้านเรือนรถราพาหนะที่อยู่อาศัยสถานที่ทำงานกิจการของตัวเอง บ้านเรือนที่ดินได้ทั้งหมด เมื่อมาอยู่ที่ภพอริ ก็ถือว่ามาเสริมดวงชะตา จะมีเรื่องของการช่วยเหลือเกื้อหนุนกันในการแก้ไขปัญหาและก็จัดกิจการงานต่างๆให้ลุล่วงสำเร็จไปด้วยดี จะมีเรื่องของการช่วยเหลือแบ่งปันเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน ถือว่าเสริมดวงชะตาดีมากนี่ดวงหนึ่ง แล้วก็ดาวพระอังคาร ที่ เป็นดาวภพปัตตนิ ถ้าพูดถึงเรื่องของคนรักความรักนะครับ คู่ครองคนรักก็เสริมดวงชะตาพึ่งพาอาศัยกันได้ ความรักเข้มแข็งแข็งแรงดี คนที่รักสุขภาพไม่ดีก็จะดีขึ้น แล้วก็เกื้อหนุนต่อดวงชะตาดีมากนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเกิดเซนส์เกิดสัมผัสพิเศษอะไรหรือเปล่า เมื่ออังคารเป็นดาววินาศด้วย แล้วก็โคจรในภพปัตตนิเล็งมฤตยูแล้วก็พระเกตนะครับ จะบอกเรื่องราวเซนส์สัมผัสพิเศษ หรือการได้ไปต่างถิ่นต่างประเทศต่างๆเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ หรือมีคนต่างชาติต่างประเทศเข้ามารักชอบพอ หรือเข้ามาร่วมทำธุรกิจก็เป็นไปได้อีกเช่นเดียวกัน ก็ถือว่าพระอังคาร ให้คุณต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก แต่ข้อเสีย ก็คือคนที่อารมณ์หงุดหงิดโมโหง่าย อาจจะปวดหัวและก็วุ่นวายสักนิดหน่อย เพราะว่าดาว มฤตยู กุมลัคนาอยู่ แล้วก็เล็งกับอังคาร จะกระตุ้นอารมณ์ให้บุมบามหุนหันไม่ยั้งคิดก็จะพานนำโรคภัยไข้เจ็บและความเสียหายมาสู่ตน พระเกศอยู่ด้วยก็จะยิ่งทำให้ผิดแปลกผิดปกติผิดคนไปใหญ่ เพราะฉะนั้นรู้จักยับยั้งชั่งใจเทพเทวดาก็มาอยู่ใกล้กลิ่นกายหอมโดยเฉพาะกลิ่นแห่งศีล จะฟุ้งกระจายเทวดามาห้อมล้อมให้โชคให้ลาภให้ผลให้ความมั่นคงในเรื่องของความรักนะครับ แล้วพระเกศนี่ก็จะย้ายออกจากลัคนาท่าน ในวันที่ 9 พฤศจิกายนเข้าสู่เรือนอังคารเรือนภพวินาศ คราวนี้ของจริงมาเทวดาเซนส์สัมผัสจะมีมาสิ่งที่ปิดบังซ่อนเร้นจะถูกเปิดเผยจากพระเกศนะครับ แต่ขณะเดียวกัน เกตก็จะเล็งพระศุกร์อาจจะมีความฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือยแล้วก็มีความปรารถนาที่มากจนเกินไป เกตเล็งกับพระอาทิตย์ค้าขายกับ ชาวต่างถิ่นต่างชาติระวังถูกหลอกถูกโกงกันด้วยนะครับ แต่ก็จะดีในเรื่องของการทำบุญอุทิศให้แก่บรรพบุรุษที่เรายังติดค้างเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายอุทิศบุญให้ เมื่อเขาอนุโมทนาแล้วก็มาอำนวยอวยพรป้องกันภัยคุ้มกันภัยจะสัมผัสได้ด้วยตัวเองด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของการเงินการประกอบอาชีพรายได้ดู2ดวงคือดูดาวการเงินได้แก่ ดาวพุธนะครับ พุธในช่วงต้นเดือน โคจรอยู่ที่ราศีพิจิกเรือนภพปัตตนิก็นับว่าเสริมดวงชะตาดีแล้วก็ ดีต่อเรื่องของการวางแผนปฏิบัติหน้าที่การงานต่างๆนะครับ แล้วดาวพุธเนี่ย จะถอยหลังนะครับ ในวันที่ 23 พฤศจิกาพักองศาเข้ามาร่วมกับพระศุกร์ได้คู่ธาตุน้ำแต่ดาวโคจรลักษณะนี้จะบอกถึงการ มีปัญหาอุปสรรค ที่จะต้องแก้ไขด้านการเงิน แล้วก็ลูกหลานบริวารทั้งหลายจะไม่สบายแพ้ต่ออากาศป้องกันเรื่องเหล่านี้ไว้ด้วยนะครับเรื่องอาหารการรับประทานก็เช่นเดียวกันเมื่อพุธโคจรวิกลคติเช่นนี้ ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไปเที่ยวดื่มกินพิจารณาอาหารที่เหมาะสมไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็อย่าลืมพกยาธาตุติดไปด้วยนะครับแต่การที่พุธถอยหลังมาก็ถือว่าได้ตำแหน่งที่ดี นะเป็น อุจจาภิมุขมีพลังร่วมกับดาวพระศุกร์ได้คู่ธาตุในภพอริ ก็จะบอกถึงการได้ จัดการเรื่องปัญหาต่างๆด้วยตัวท่านเองแล้วก็ สามารถดำเนินการจัดการได้ราบรื่นสำเร็จสมหวังไปด้วยดี วันที่ 16 พฤศจิกา อาทิตย์ซึ่งเป็นดาวแห่งครอบครัวเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ภพปัตตนิ ร่วมกับดาวพระอังคารตอนนั้นพุธยังร่วมอยู่นะครับยังไม่ถอยหลัง ระวังวาจาตนอาจจะมีการตำหนิว่าร้ายอันนี้คือเรื่องที่ไม่ดีช่วงที่ดาวมฤตยูกุมลักษ์ เล็งมาที่อาทิตย์อังคารพุธ มันจะนำความเสียหายมาให้เพราะวาจาตน อาจจะมีปัญหากับคนที่รักหรือหุ้นส่วนคนร่วมผลประโยชน์ต่างๆส่วนในด้านที่ดีก็มีเช่นเดียวกันเหมาะแก่การติดต่อทำสัญญาวางแผนการแข่งขัน แล้วก็อาชีพที่จะต้องใช้ความเร่งรีบเร่งด่วนอาจจะมีกิจการงานเข้ามาเร่งรีบให้จัดให้ทำ ทำสำเร็จดีจะได้ลาภได้ผลได้เงินได้ทองนะครับส่วน ดาวอีกดวงหนึ่งที่เกี่ยวกับรายได้ลาภผลก็คือดาวพระฤหัสบดีที่เป็นดาวภพลาภะ โคจรเสดอย่างรวดเร็วเข้ามาที่ภพสหัชชะราศีกรกฎอยู่ยาวไปจนถึงธันวาคมนะครับและพฤหัสเป็นมหาอุด ในภพสหัชชะ ในความหมายนี้ก็จะหมายความว่าจะได้ลาภได้ผล งานเร่งงานด่วนจากคู่ค้า มีเรื่องเร่งด่วนเรื่องของการตลาดมีเรื่องใหญ่ที่จะต้องจัดทำทำได้ก็มีรายได้มหาศาล แต่ก็ต้องระมัดระวังอย่าให้เก็บปลายทางนะครับจ่ายก่อนแล้วค่อยส่งจะเป็นการดีเดี๋ยวจะมีการยกเลิกออเดอร์กันได้เนื่องจากว่าพระเสาร์ก็โคจรวิกลคติอยู่ในภพลาภะ เสาร์นี่คือดาวภพสุภะนะครับก็หมายความว่าคนที่จะมาช่วยมาหนุนมาส่งเสริมเรื่องผลประโยชน์รายได้แต่ในนวางนั้นเป็นประเกษตรในภพสหัชชะ ติดต่อมาเป็นลูกค้าหรือสนับสนุนเราอะไรก็ตามแต่ กำลังเขาไม่มี ช่วยได้ก็จริงแต่ก็จะถอยในภายหลังจะมีการยกเลิกออเดอร์กันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเก็บก่อนอย่าจ่ายปลายทางนะ จึงจะได้เงินได้ทองนี่ถ้าหวัง ที่จะเก็บปลายทางออเดอร์เสียหายหมดนะครับลงทุนไปไม่รู้เท่าไหร่ค่าคอมมิชชั่นเขาก็เก็บไปแล้วระวังเรื่องพวกนี้ด้วยส่วนใครที่ หวังเรื่องของการประกอบอาชีพการงานช่วงนี้เหมาะแก่การดำเนินการลงทุนเรื่องของการตลาด โดยเฉพาะการเป็นตัวแทนหรือหาตัวแทน การติดต่อเพื่อนพี่น้องการทำโปรไฟล์ แล้วก็การเดินทางการติดต่ออย่าได้ขาดเร่งรีบจัดทำจะร่ำรวยมาก เป็นช่วงระยะเวลา3เดือนนะครับที่พระฤหัสบดีให้คุณต่อดวงชะตาเป็นอย่างมาก ส่วนพระราหูคือดาวภพกัมมะหมายถึงเรื่องของภาระหน้าที่กิจการงานต่างๆพวกนี้ ก็ถือว่า เด่นดีต่อดวงชะตา ต้นเดือนราหูราศีจักรก็ยังเป็นเกษตรไปยาวๆจนถึงวันที่10ธันวาคม2569ในนวาง ตลอดเดือนที่ผ่านมายังเป็นวินาศก็คืออาจจะทำงานเบื้องหลังหรือมีค่าใช้จ่ายเรื่องการเรื่องงานมากนะครับ แต่พอถึงช่วงกลางเดือน โดยเฉพาะวันที่24พฤศจิกายนเป็นต้นไป ราหูนวางจะย้ายเข้าสู่ภพลาภะ คราวนี้จะบอกถึงความสำเร็จเรื่องของกิจการงานต่างๆที่ได้ลงทุนไปก่อนหน้านี้ เก็บเงินได้มีรายได้กิจการงานขยับขยายนะครับ โดยภาพรวมก็ถือว่าดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภ เด่นดีแต่มีบางเรื่องที่จะต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะเรื่องของความคิดจิตใจและอารมณ์ ควบคุมตัวเองได้ก็เจริญมากก้าวหน้ามากดวงได้อุดมเกณฑ์ด้วยนะครับ แล้วก็วันที่จะต้องระมัดระวังก็เป็นวันที่1 2 3 เรื่องฟืนไฟเรื่องรถราพาหนะ ในสถานที่ทำงานประกอบกิจการต่างๆให้ระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องของแก๊สเรื่องของแอลกอฮอล์อาจจะเกิดความลุกลามเสียหายระบบไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ก็เช่นเดียวกันนะครับตรวจสอบให้ดีแล้วก็เรื่องไฟในรถค่าใช้จ่ายเชื้อเพลิงพวกนี้ตรวจสอบไว้ก่อนนะครับ ถือว่าเป็นการป้องกันไว้ก่อน แล้วก็วันที่จะต้องระมัดระวัง ให้ ดูแลสุขภาพตัวเองและงดเรื่องของการให้กู้ให้ยืมการค้ำประกัน วันที่ 6 7 8 9 พฤศจิกายนนะครับ ส่วนอีกครั้งหนึ่งก็วันที่ 24 พฤศจิกายนเป็นช่วงที่สงบระงับเรื่องอารมณ์เรื่องการได้การเสียการพนันอะไรพวกนี้งดไว้ก่อนเพราะจะทำให้เสียมากกว่าได้ ถูกหลอกถูกโกงได้ง่ายด้วย ผ่านพ้นนั้นไป25เป็นต้นไปเด่นดังดีมากครับ